ESSO Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง ESSO Channel อีกเช่นเคยนะครับ และตอนนี้นะครับผมมีข่าว LISA BLACKPINK นะครับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนั่นเองนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเวลา ห้าทุ่มนะครับผมประมาณ ห้าทุ่มสี่สิบ นาทีนะครับ ดี เจ Snake นะครับผมก็ได้ปล่อยภาพเป็นวิดีโอคลิปวิดีโอเบื้องหลังนะครับในการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลง เอส จี นั่นเองนะครับผม ซึ่ง ดี เจ Snake นะครับในคลิปเนี่ยก็ได้บอกว่าตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ไมอามี่นะครับ
We're in Miami shooting Sexy Girl music video right now with Ozuna,
La bestia, aquí dándole la madre.
Lisa from Blackpink, and the Queen, Megan Thee Stallion. We're here.
ถ่ายทำที่ไมอามี่ก็อยู่กับโอซูน่า LISA จาก BLACKPINK แล้วก็ราชินีเมแกนนั่นเองนะครับ และวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็จะเป็นการปล่อยอย่างเต็มตัวนะครับสำหรับเพลง เอส จี หรือว่า Sexy Girl นะครับอ่าตอนนี้นะครับก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับชาวบลิงค์นะครับผมต่างก็นอนไม่หลับผมก็คนหนึ่งนะครับนอนไม่หลับเหมือนกันนะครับเออเพราะว่าได้เห็นคลิปวิดีโอที่ ดี เจ Snake นะครับปล่อยออกมาเนี่ยรู้สึกขนลุกขนชันมากเพราะว่า LISA สวยมากแล้วก็เมแกนเนี่ยก็มีความแบบเซ็กซี่นะครับผมผมก็อยากฟังเต็มทนแล้วว่าเขาจะมีท่อนแรปหรือว่าท่อนเต้นอะไรยังไงบ้างนะครับและจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าชุดของ LISA เนี่ยสวยมากๆนะครับเป็นชุดอ่าสีเงินนะครับเป็นสีเงินเงินนะฮะแล้วก็ผมของ LISA ก็เป็นสีบรอนซ์นะครับผม แซ่บมากๆเลยนะครับส่วนชุดของเมแกนนะครับที่เราเห็นในภาพเบื้องหลังนะครับผมสีผิวของเมแกนเนี่ยก็เป็นผิวสีแทนนั่นเองนะครับบอกเลยว่าแซ่บแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นการรวมตัวกันครั้งแรกนะครับระหว่างศิลปินดังสี่ทวีปนะครับได้แก่อเมริกายุโรปละตินแล้วก็เอเชียนั่นเองนะครับผมอ่านะครับจะออกมายังไงเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับและตอนนี้นะครับผมมีเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องนะครับมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ไปดู BLACKPINK The Movie นะครับผมอ่ะวันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับผมรู้สึกว่าสารคดี BLACKPINK เนี่ยคือสิ่งที่เราอยากดูอยากสัมผัสอยากหาคำตอบนะครับว่า อะไรที่ทำให้วงนี้เนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกนะครับวัฒนธรรม K-pop เด็กผู้หญิงสี่คนจีซู เจนนี่ โรเซ่ แล้วก็ LISA เนี่ยกลายเป็นไอคอนระดับโลกนะครับทั้งที่ภาษาในเพลงก็ไม่ได้สากลนะครับและเมโลดี้เนี่ยก็ออกมาติดหัวคนฟังบวกกับการแสดงบนเวทีนะครับเลยครองใจคนอย่างมากมายนะครับผมแล้วก็เทใจให้กับสี่สาววง BLACKPINK นะครับผมจนกลายเป็นชาว Blink ไปเต็มตัวนะครับผมแล้วก็บอกว่าหนูรู้สึกว่าตัวเองอยากเป็นอะไรหนูรู้ว่าหนูอยากเป็นนักร้องนี่คือความสุขที่หนูอยากทำอ่า ผมก็พูดได้แค่นี้นะครับผมถ้าใครไปดูแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะมาต่อครับผมและสารคดีเรื่องนี้นะครับครบรอบ ห้า ปีวง K-ป๊อป ชื่อดังระดับโลกนะครับสำหรับ BLACKPINK นั่นเองที่ประกอบไปด้วยจีซูเจนนี่โรเซ่และ LISA นั่นเองนะครับเนื้อหาคือการนำเสนอเรื่องราวในอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่ผ่านการสัมภาษณ์และเป็นการถ่ายทอดออกมาจากเพลงการเล่าเรื่องในรูปแบบต่างๆเป็นสารคดีกึ่งคอนเสิร์ตนั่นเองนะครับบอกได้เลยนะครับว่านี่คือหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับสำหรับชาวบลิงค์สารคดีชุดนี้นะครับจะเลือกถ่ายทอดมุมมองใหม่ๆจากหลายๆคนนะครับที่เคยดู BLACKPINK Light Up the Sky นะครับผ่าน Netflix นั่นเอง และเรื่องนี้นะครับจะเป็นการพูดถึงระยะเวลาการเดินทางตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาผ่านร้อนผ่านหนาวของสมาชิกนะครับแต่ละคนในวงถูกนำมาสัมภาษณ์ทีละคนนะครับเพื่อพูดถึงเป้าหมายที่อยากจะทำตั้งแต่ตอนแรกและเป้าหมายในตอนนี้พวกคุณคืออะไรมันยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าสิ่งที่สัมผัสได้นะครับคือความจริงสี่สาวเนี่ยด้วยความรักความชอบที่จริงนะครับการสื่อสารหลังกล้องหรือว่าหน้าเวทีเนี่ยออกมาจาก passion ของพวกเธอเลยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเธอรักแล้วก็อยากทำมันนั่นเองนะครับมีซีนหนึ่งนะครับที่ฟังแล้วรู้สึกสะเทือนใจจากสมาชิกคนหนึ่งนะครับ เราทำเพราะว่าเรารักในสิ่งนี้เราแสดงออกไปแล้วมีคนรักคนชอบนั่นก็คือความสุขของเรามีคนรอคอยเราอยู่ตรงนี้คือสิ่งที่เรารับรู้ว่าทุกวินาที พวกเธอโชว์ทั่วโลกมันเหนื่อยล้าเสียเหงื่อแต่กำลังใจจากคนดูที่ส่งมาให้พวกเธอเลยขับเคลื่อนให้วงเดินหน้าต่อไปได้อย่างยิ่งใหญ่อ่านะครับผมมาต่อครับผมและวิธีการเล่าเรื่องนะครับจาก footage ดูเป็นธรรมชาตินะครับไม่ซ้ำจากสารคดีเรื่องก่อนบางมุมบางช็อตเนี่ย ที่เผยแพร่ออกมามีความใหม่ครับการวางเฟรมภาพองค์ประกอบต่างๆเล่าเรื่องออกมาได้อย่างไหลลื่นนะครับและแต่ละซีนที่ปล่อยออกมาคือการจัดการเสียงสีสวยงามมากๆเลยนะครับผมชอบวิธีการนำเสนอนะครับที่จับสมาชิกแต่ละคนมาพูดแล้วก็โยงเข้าเนื้อหาเพลงโอเคครับก็อาจจะเหมือนสารคดีวงดนตรีร็อกนะครับจากต่างประเทศแต่เมื่อมาเป็น BLACKPINK นะครับดูมีความแปลกใหม่ที่เรานะครับไม่เคยเห็นงานสไตล์นี้กับวง K-ป๊อป นะครับเลยกลายเป็นจุดขายของเรื่องไปเลยไม่มีเสียงพูดแทรกตอนเพลงมาคือปล่อยให้ฟังเพลงไปเต็มๆนะครับไม่เสียอรรถรสอลังการมากๆเลยนะครับในทุกโชว์ทุกเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงเดี่ยวหรือว่าเพลงที่รวมตัวกันนะครับ sound ของพวกเธอนะครับองค์ประกอบต่างๆเนี่ยถูกบรรเลงด้วยวง backup นะครับที่ mix ได้ลงตัวไม่ผิดแปลกเลยสักนิดเดียวนะครับที่จะมีนักดนตรีร็อกมากมายแห่แหนกันมาชื่นชมนะครับแล้วก็เยี่ยมชมการแสดงการร้องการเต้นครบเครื่องมากๆเลยนะครับผมสำหรับที่ใครนะครับยังไม่ได้ไปดู BLACKPINK The Movie นะครับผมก็สามารถไปชมได้นะครับในโรงภาพยนตร์นะครับผมอันนี้ผมก็หาข้อมูลนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ผมก็จะไปชมเหมือนกันนะครับผมอ่าอันนี้ผมก็เอามาฝากทุกท่านก่อนนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ESSO Channel ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบาย ESSO Channel.